ที่จังหวัดลำพูนใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับที่จังหวัดลำพูนนะครับมีกิจกรรมในการสร้างฝายกักเก็บน้ำนะครับที่ห้วยขจวมนะครับก็เป็นพื้นที่ที่อำเภอบ้านลี้นะครับเพื่อให้ชุมชนนะครับได้มีแหล่งกักเก็บน้ำสามารถนำไปใช้ในพื้นที่การเกษตรได้ครับ ผมขอพาคุณผู้ชมไปที่พื้นที่ฝายกักเก็บน้ำห้วยขจวมนะครับบ้านก่อจอกนะครับหมู่ที่สามตำบลบ้านก้ออำเภอลี้จังหวัดลำพูนครับนายวรยุทธ์นวรัตน์ครับผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีรับมอบและพิธีเปิดใช้งานฝายชะลอน้ำครับที่จัดสร้างโดยคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับได้จัดกิจกรรมค่ายอาสาพัฒนาชุมชนขึ้นโดยใช้ชื่อค่ายว่าค่ายก่อลำพูนไม่ลำพังโอ้โหชื่อค่ายนะฮะซึ่งมีนิสิตนักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับร่วมกับกิจกรรมทำกิจกรรมในชุมชนนะครับในการสร้างฝายขึ้นเพื่อเป็นการเพิ่มแหล่งกักเก็บน้ำช่วยลดความรุนแรงของน้ำป่าไหลหลากและยังช่วยให้ป่ามีความชุ่มชื้นส่งผลดีต่อระบบนิเวศซึ่งในการทำฝายในครั้งนี้นะครับมีทั้งหมดเจ็ดฝายครับประกอบไปด้วยฝายใหญ่หนึ่งฝายฝายดักตะกอนหกฝายจึงได้ส่งมอบให้แก่จังหวัดลำพูนและชุมชนในการใช้ประโยชน์ต่อไปครับ
ค่ะทั้งนี้ก็นับว่าเป็นการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นรูปธรรมนะคะทำให้ชุมชนมีแหล่งกักเก็บน้ำที่มีประสิทธิภาพมีน้ำใช้สำหรับอุปโภคบริโภครวมไปถึงสามารถนำไปใช้เพื่อการเกษตรได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะชุมชนก็จะได้มีน้ำใช้อย่างเพียงพอค่ะ
อืมนะฮะ